ไปดูเรื่องของการกวาดล้างเรื่องของอาชญากรรมอาวุธปืนรวมถึงรถซิ่งด้วยนะครับโดยทางตำรวจภูธรจังหวัดตรังจัดแถลงข่าวผลระดมกวาดล้างอาชญากรรมการจับกุมอาวุธปืนและระดมจับกุมผู้ทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดประจำเดือนสิงหาคมปีหกแปดนี้นะครับและทำลายท่อไอเสียตามโครงการรถดัดแปลงแต่งซิ่งอย่ามาวิ่งในจังหวัดตรังครับ ที่ตำรวจภูธรจังหวัดตรังนายทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานการแถลงข่าวระดมกวาดล้างอาชญากรรมการจับกุมอาวุธปืนและระดมจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับและทำลายท่อไอเสียตามโครงการรถดัดแปลงแต่งซิ่งอย่ามาวิ่งในจังหวัดตรังพร้อมด้วยพลตำรวจตรีภัทรวิทย์คีตโมทนิยกุลผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตรังและหัวหน้าสถานีภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดตรังร่วมแถลงข่าวครับ
โดยมีความผิดนะคะเกี่ยวกับยาเสพติดมีผลการจับกุม หนึ่งร้อยหกสิบ ราย ผู้ต้องหา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน ของกลางยาบ้าจำนวนทั้งสิ้น เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ เม็ด ไอซ์ สองจุดศูนย์แปด กรัม ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน จับกุมพรบอาวุธปืน สามสิบแปด ราย ผู้ต้องหา สามสิบเก้า คน ของกลางอาวุธปืน สามสิบเก้า กระบอก เครื่องกระสุน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นัด ความผิดเกี่ยวกับการพนัน ผลการจับกุมสามารถจับกุมได้ ห้า ราย ยี่สิบเจ็ด คน การจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ สามารถจับกุมได้ สามสิบสี่ ราย สามสิบสี่ คน ความผิดเกี่ยวกับพรบคนเข้าเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สามารถจับกุมได้ สอง ราย ความผิดอื่นๆ ดังนี้นะคะ มีการจับตามหมายจับของศาล ผลการจับกุมสภ.บ้านโคกยาง สาม ราย
ครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการทำลายท่อไอเสียตามโครงการรถดัดแปลงแต่งซิ่งอย่ามาวิ่งในจังหวัดตรังค่ะ
ทางนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังได้เน้นหนัก ห้า มาตรการสำหรับรถดัดแปลงแต่งซิ่งก็คือ หนึ่ง พบเห็นจะทำการจับกุมตรวจยึดและทำลายอุปกรณ์ดัดแปลง สอง ผู้ปกครองต้องมีส่วนรับผิดชอบหรืออาจถูกดำเนินคดีสาม นะครับเรื่องของสถานศึกษาเปิดโรงเรียนเปิดโรงรถและควบคุมกลุ่มเสี่ยง สี่ ร้านและอู่ซ่อมรถงดดัดแปลงแต่งรถซิ่งจำหน่ายอะไรไม่มีมาตรฐานต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า เพจออนไลน์จะต้องถูกปิดเพจการจำหน่ายอุปกรณ์หรือชักชวนรวมกลุ่มรถซิ่งและแอดมินจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยครับ